สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับมุกกี้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มุกกี้จะมาแนะนำการเทรด IQ Option สูตรเด็ดของมุกกี้นะคะ Forex ห้า เอ็ม ปะทะ IQ หนึ่ง เอ็ม นะคะ จะเป็นสูตรแบบไหนเราจะตามไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาอธิบายว่าเพื่อนๆท่านไหน สนใจนะคะ ตัว Forex นี้ค่ะ เราสามารถเทรดได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแนะนำการที่เอามาใช้ผสมกันนะคะ ว่าใช้รูปแบบไหนนะคะ ว่าเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่าง Forex กับ ไอ คิว เนี่ยค่ะ สามารถดูไปในทิศทางเดียวกันยังไงนะคะ เราจะไปดูกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้า IQ Option นะคะ เราจะมาหน้า IQ Option เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ อ่า เราจะดูว่าจะซื้อยังไง เราจะมาหน้า IQ Option ก่อนให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะคะ ว่านี่รูปตาหน้า IQ Option ต่อไปเราจะไปที่หน้า Forex นะคะ อันนี้เป็นหน้า Forex ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ยังไม่ได้ทำการดาวน์โหลด หรือว่ายังไม่รู้จักนะคะ ให้ไปดาวน์โหลดที่ Play Store นะคะ ชื่อ Meta Trader โฟร์ นะคะ จะเป็น F Forex นะคะ จะใช้สามารถใช้เทรดได้เลยนะคะ มีหลายโบรกนะคะ แต่อันนี้จะแนะนำให้โหลดมาเปรียบเทียบกับ IQ Option นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วพอเราโหลดเสร็จแล้วเราจะไปที่เปิดนะคะ พอเปิดขึ้นมานะคะ จะเป็นรูปหน้าตาถัดไปนะคะ อันนี้เราก็ทำการเปิดก่อนเนาะ เปิดให้เรียบร้อยนะคะ เข้าไป อันนี้เราจะลัดไปเลยนะคะ อ่ะ เป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ หน้าตาแบบนี้เราจะเลือกที่กราฟ อ่า ห้านาทีนะคะ ที่ลูกศรชี้เมื่อกี้นะคะ แท่งเทียน ห้า นาทีนะคะ อ่า แล้วเราจะมาดูที่ตรงนี้นะคะ แท่งเทียน ห้า นาที ตอนนี้มันกำลังขึ้นนะคะ แล้วให้เรากลับไปดูที่ IQ Option นะคะ ให้เราดูต้นแท่งอย่างเดียวนะคะ ต้นแท่งมันกำลังขึ้นนะคะ อ่า ห้า นาที มันกำลังขึ้น เสร็จแล้วให้เรากลับไปดู IQ Option นะคะ เราต้องมีสองจอนะคะ อันนี้กลับมาที่ IQ Option นะคะ อ่า เราดูว่าเราจะซื้อตรงไหนนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกที่ อ่า เลือกกราฟของ IQ Option ก่อนนะคะ เปลี่ยนจากอันนั้นให้เป็น หนึ่ง เอ็ม นะคะ Time Frame หนึ่ง เอ็ม นะคะ เปลี่ยนกราฟเป็น Time Frame หนึ่ง เอ็ม เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปบวกเวลาเพิ่ม ห้า นาทีนะคะ เพราะว่าในหนึ่งแท่ง เห็นไหมคะ พอซื้อตาม เราก็ซื้อตามแท่งเทียนตัวที่ขึ้นเมื่อกี้นะคะ ห้า นาที เสร็จแล้วเวลาก็จะนับถอยหลังนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่สี่นาทีนะคะ อ่า ทีนี้เราจะมาอธิบายนิดนึงว่า ทำไม อ่า เราต้องซื้อตามห้านาทีเนาะ เพราะว่าแท่งห้านาทีถ้าเรามาซื้อที่หนึ่งนาที มันจะวิ่งห้าแท่งนะคะ เราก็จะได้พอดี ตัวนี้ค่ะ เป็นผลสังเกต นะคะ ว่าตัวนี้ทำไมเราถึงต้องมาซื้อที่หนึ่งนาที เราไปดูแท่งห้านาที แล้วก็มาเปรียบเทียบกับหนึ่งนาที มันจะวิ่งห้าแท่งนะคะ อ่ะ ต่อไป เวลาห้านาทีผ่านไปนะคะ อันนี้เราลัดเอาเลยนะคะ ห้านาทีผ่านไปนะคะ เรามาดูว่าผลจะเป็นอย่างไรนะคะ พอเรามาดูนะคะ อ่ะ อันนี้เวลาจะนับถอยหลังเลยนะคะ ประมาณ สามสิบ วินะคะ นับถอยหลัง จะนับว่าตัดสินว่าเราจะได้หรือเราจะเสียนะคะ อันนี้เวลาก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะคะ อ่า พอตอนจบนะคะ มันจะมาที่ที่เราดูกราฟ Forex มาเมื่อกี้นะคะ ว่ามันขึ้นตามจริงๆ เนี่ยค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ หนึ่งไม้ ต่อไปเราจะไปซื้อไม้ต่อไปนะคะ ให้เรากลับไปดู Forex อีก ห้า นาทีต่อไปแท่งต่อไปนะคะ ห้านาทีต่อไปมันลงนะคะ ให้เราดูต้นแท่งอย่างเดียวนะคะ ทุกๆห้านาทีจะมีแท่งใหม่ขึ้นมาให้เราดูนะคะ แต่ตอนนี้แท่งเป็นสีแดงนะคะ ให้เรา ให้เราดูแท่งไว้นะคะ ว่าแท่งเป็นสีแดง ซื้อต้นแท่งอย่างเดียวนะคะ อย่าไปซื้อปลายแท่งนะคะ เพราะว่าตัวนี้ห้านาทีจะขึ้นมา ห้านาทีละครั้งนะคะ ตัวนี้ ตัว อ่า พอมันขึ้นปุ๊บ เราก็จะไปซื้อตามเลย นะคะ เราจะมาดูที่กราฟ Forex ก่อนนะคะ อันดับแรก พอเรามาดูแล้ว เราก็สังเกตก่อนว่าขึ้นหรือลงแท่งใหม่ ห้า นาทีนี้นะคะ พอแท่งใหม่ ห้า นาที เรามั่นใจว่ามันขึ้นหรือลงแล้วนะคะ ให้เรา กลับไป ที่ IQ Option นะคะ อาจจะช้านิดนึงนะคะ จะได้อธิบายให้เข้าใจ อันนี้แท่งก็เป็นสีแดงนะคะ ให้เป็นสีแดงให้ดูต้นแท่งเท่านั้นนะคะ กราฟ ห้า นาที ขึ้นใหม่มาทุก ห้า นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาดูที่ IQ Option นะคะ อ่า ตัวนี้เราทำการซื้อไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะทำรูปแบบเดิมแหละค่ะ ในการซื้อก็คือมาดู มาดูที่ IQ Option เสร็จแล้วก็ไปปรับ ปรับ ห้า นาทีเสร็จแล้วเราก็ซื้อนะคะ ว่าขึ้นหรือลง เมื่อกี้ลงนะคะ อันนี้เราก็ซื้อลงสองไม้นะคะ อันนี้นับเวลา หมดเวลาแล้วนะคะ พอดีถ่ายไม่ทันนะคะ ตอนตอนทำออเดอร์ซื้อนะคะ พอดีซื้อไปก่อน แล้วอันนี้ได้แล้วนะคะ หนึ่งไม้ เหลืออยู่อีกไม้หนึ่ง ตอนนี้เราลงทุนไป สิบ ดอลนะคะ แต่ว่าเราจะได้แค่ แปด ดอลแปดสิบนะคะ เราอีกสองอีกดอลกว่าๆเราจะไม่ได้ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาชี้ให้ดูว่าเราซื้อตรงจุดไหนนะคะ เดี๋ยวรอให้ อ่า ตัวนี้วิ่ง อ่า ไม้ที่สองนะคะ อันนี้ไม้ที่สองจะทำการนับนะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วินะคะ ก็ทำการนับแล้ว เราซื้ออยู่สูงมากเลยนะคะ กราฟไม่สามารถวิ่งขึ้นไปหาเราได้นะคะ ถ้าเราซื้ออยู่ติดๆนี่กราฟจะลงมาหาเราได้แน่นอน ไม้ต่อไปเราก็ได้แล้วนะคะ นี้ค่ะ สูตรนี้มุกกี้ก็อยากเอามาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ อ่า เราจะมาชี้จุดให้ดูว่าเราซื้อตั้งแต่ตรงไหนนะคะ อ่า เราน่าจะซื้อซื้อตั้งแต่จุดตรงไข่ปลาเม็ดแรกลงมานะคะ อ่า เป็นแท่งสีแดงๆนะคะ น่าซื้อตรงนี้นะคะ เพราะว่าจุดนี้ อ่า เราซื้อประมาณสามไม้ สองไม้ สามไม้นะคะ เราซื้อจุดนั้น แล้วก็เราซื้อสูงมากก็เลยไม่สามารถลงมาหาเราได้ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ